I wanna, I wanna, I wanna, I wanna.
ไม่แล้วนกมันโป้งได้ไงวะ ไม่จบกูนับยังไงก็เป็นโดอ๋อ นับต่อได้เหรอ มึงแดกไปได้สามคนเลยไหม
แพ้ทำอะไรอ่ะ
อ่ะไม่เล่นต่อเหรอ
Dreaming of those cotton candy skies with baby pinks and blues way up high. I'm soaring through the wind, can't seem to wipe this grin for him, for him.
เป็นเจ้าบ่าว
ใหญ่อยู่นะเพื่อนเจ้าบ่าวเนี่ยใหญ่อยู่นะ
เฮ้ย พรุ่งนี้เราต้องใหญ่กว่าดิ
โอ้
ไปหมา
เพื่อนเจ้าสาวโอ้คนเดียว
เออเอางี้ไงทดสอบเครือญาติ
เดียว คนเดียว
ถามไม่ได้นะอย่างนี้
คือคำถาม
ที่ถามไปแล้ว
คำถามข้อแรก ฟอง มีแม่กี่คน
เดี๋ยว
กูไม่ถามนะ
กูจะหลับก่อนหลับตาก่อน
พักหนึ่งตาพักหนึ่งตา
ไว้น้องบ่หัวซาหากสิว่าให้ไปกันบ่ได้
โดดแน่
ใส่ว่าสิบ่ทีกันใส่ว่าสิบ่ให้กันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
เอาเพื่อนกูหมดเลยเลย
ใส่ว่าสิบ่สีกัน
รู้สึกไงบ้างคะ
ไม่ต้องซูมหน้าค่ะหวังว่าจะได้รับช่อดอกไม้ไหมคะ มีโยนไหมใช่ไหมไม่รู้ มีเห็นช่อมี
หาผัวให้ได้ก่อนไหมมึงจะรับ
เฮ้ย เอาช่อก่อนแล้วค่อยหาผัวทีหลัง
ใช่
เอ้ย
อันนี้ก็ให้เจ้าบ่าวแล้วครับครับผมพี่โอ๊ตครับโอ๊ตอ๋อพี่แอนพี่โอ๊ตมาเป็นสกุลเลยเนี่ยเอามาไกลมาไกลมาสู่ขอน้องครับผมฟ้องนะครับอ๋ออันถ้ามูผมนี่เป็นห่วงว่าเจ้าบ่าวเนี่ยอยู่ในเจ้าสาวได้บ่จะได้เลยเนี่ยน้ำเออไปอยู่แล้ว
มั่นใจมาก
ทีนี้พลังกันบ้างดูแลเราฟ้องได้บ่ เอาจังไหนครับมาเอาโจ้กำลังแนวโจ้พลังกำลังจังเลย เอาฝากไว้ก่อนเจ้าสาวอย่าเพิ่งรับสิ่งของนะครับห้ามเราไปโชว์พลังหน่อยทำอะไรดีครับพี่ ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นคุณจะดูแลเพื่อนฟองผมได้ไหมอ่ะ โอ้ยได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว โชว์โชว์โชว์พี่หน่อยครับพี่
ไอ้ท็อป ไอ้ท็อปสีทอง ไปแล้วพี่
มาวิดพื้นโชว์วิดพื้นโชว์ โชว์งานกันหน่อยโชว์งานกันหน่อยมา มา แต่มีข้อแม้ห้ามชุดเปื้อนนะครับห้ามชุดเปื้อนนะครับผมโอเค
พร้อม
เอาก่อน
20 ครั้ง20 ครั้งโอ้ย20 ครั้ง
โอ้ย
เอาเริ่มเอาเริ่ม
เอาใหม่ได้ไหมกัน
เอาไว้ด้วย
เต็มที่หน่อยเต็มที่หน่อย
เขาบัง
ไปดูไปดูไปดู
ตรงไหน
พอแล้วครับลงลงลง ผมเชื่อแล้วว่าคุณจะดูแลเพื่อนแฟนผมได้ อ่าด่านนี้หรือยังจ๊ะอ๋ออีกนิดนึงครับอีกนิดนึงเหรอจะแต่งงานใหม่ มันจะมีการเชื่อมดอง มันจะมีการเชื่อมดอง ลำดับญาติมันก็จะเปลี่ยนไปใหม่ผมขอทดสอบการลำดับญาตินิดเดียวครับ1 นาทีแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับผมมาเลย ผมนั่นเองนะครับผมความจำดีมาก
สวัสดีครับ เริ่มแรกครับเราก็ อาจจะยังไม่รู้จักกันว่าเราเป็นใคร คำถามแรกง่ายๆครับว่าพวกผมเป็นอะไรกับเจ้าสาวครับ
เป็นเพื่อนเจ้าสาวครับ
คำถาม สามีของเจ้าสาว คือเพื่อนของพวกผมด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้แล้วแต่จะคิดครับ
ไปต่อไปต่อ
ถ้าเกิดว่า สามีของเจ้าสาวเป็นเพื่อนกับพวกผม แสดงว่าเพื่อนของเจ้าบ่าวก็เป็นเพื่อนของพวกผมด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้มองตากันนะครับ
มันเป็น
คำถามสุดท้าย พี่เขยของน้องแม่คือใคร เราเรียกว่าอะไร พี่คำถามสุดท้ายแล้วครับ พี่เขยของน้องแม่ เฉลยนะครับ ครับเฉลยเลย คุณพ่อนะครับแต่เรียกคุณพ่อ คุณพ่อ แล้วก็มีสาวๆทางเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยเขา quest มาอันนี้สำคัญสุด ว่ายังไงว่ายังไงบ้างครับว่ายังไงนะว่ายังไงนะ
คาถาบูชาเมีย
ไม่ทราบว่าทางนี้มีหรือเปล่านะครับคาถาบูชาเมีย
เอาว่าแม่นแพ้เบ้าตาม
เอาเราเปิดขึ้นมาเลย
เอา สาธุไว้ในใจนะครับ เอาสาธุเอาแล้วใครว่าท่านมีเมีย ผู้มีเมีย15ว่าอะไรบ้าง บูชาเมีย รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมียรักเมียต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัย รักเมียต้องรักเดียวอย่าไปเที่ยวรักกับใคร รักเมียต้องทำใจถึงอย่างไรเธอก็เมีย รักเมียอย่าขี้เหล้า ถ้าเมียเหงาเราจะเสีย รักเมียอย่าอ่อนเพลีย คนรักเมียต้องแข็งแรง รักเมียอย่าเที่ยวดึก จะเกิดคึกสำแดง รักเมียอย่ารุนแรง ค่อยๆแซงอย่าขับไว
อ๋อรถปลอดภัย
รักเมียต้องยอมเมีย เพราะว่าเมียไม่ยอมใคร รักเมียต้องเข้าใจ ไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย
อันนี้ดี
รักเมียอย่าเถียงเมียคำพูดเมียใหญ่กว่าใคร ชาติหน้ามีฉันใดจงจำไว้ อย่ามีเมีย
ทำไมให้รักเมีย
โอ้ยรุด เอามาสุดท้าย ชาติหน้ามีฉันใดจงจำไว้ให้รักเมีย
พอใจยังพอใจเอาเปิดครับ มาครับขันหมากมาแล้วครับ เจ้าครับขันหมากมาแล้วครับ
Dreaming of those cotton candy skies with baby pinks and blue way up high. I'm so
จริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ ผ่านไหมครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก